สิบ สังคมโลกคล้อยตามความต้องการเพื่อบำรุงบำเรอทางเนื้อหนัง สำนักปู่สวรรค์มีอุดมการณ์ ทำลายความเชื่อที่งมงายหลงเข้าใจผิด ต้องการเหนี่ยวรั้งให้มนุษย์ลงไปสู่อเวจีกาล ตัณหาน้อยหน่อย ให้มนุษย์รู้ว่า สิ่งบำรุงบำเรอทางเนื้อหนังนั้นเป็นสิ่งไร้สาระ คุณธรรมความดีและการปฏิบัติจิตให้แข็งแกร่งด้วยความบริสุทธิ์ต่างหากเป็นสิ่งที่สำคัญกว่าในการเกิดมาเป็นมนุษย์นี้ สิบเอ็ด สังคมโลกชอบหาความสุขจากภายนอกตนเอง สำนักปู่สวรรค์ ให้หาความสุขที่มาจากจิตภายในของตนเอง โดยมีคติธรรมว่า ชีวิตอยู่เพื่ออะไร ชีวิตอยู่เพื่อหาความสุข ความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหน ความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ใจ ความสุขทางใจเงินซื้อได้ไหม เงินไม่สามารถซื้อความสุขของอารมณ์ที่เราปรุงแต่งเอง ใครก็ไม่สามารถปรุงแต่งให้ สุขที่ยิ่งใหญ่คือพระนิพพาน ที่ชาวพุทธทุกคนเรียกหาอยู่ สิบสอง สังคมโลกเคลื่อนไหวไปสู่การแสวงหากำไร ทำทุกอย่างอย่างหวังผลตอบแทนในทางทรัพย์สิน ความดีความชอบ ตำแหน่งหน้าที่ รางวัล คำชมเชย ชื่อเสียง สำนักปู่สวรรค์ ไม่หวังผลตอบแทนใดๆ เพราะการกระทำ ถ้าไม่หวังผลตอบแทนแล้ว ก็จะสามารถทำได้มากกว่า ดีกว่า และทั้งยังสามารถทำทั้งต่อหน้าและลับหลังที่เรียกว่า ปิดทองหลังพระได้ และตามกฎแห่งธรรมชาติ เมื่อมีเจตนาบริสุทธิ์แน่วแน่ในการกระทำความดี ก็ย่อมได้อานิสงส์สนองตอบอยู่ในตัว สิบสาม สังคมโลกคบกันต้องดูหน้าดูเกียรติดูฐานะดูปริญญา ปรารถนาเข้าสังคมเพื่อความโด่งดังเพื่อเป็นจุดเด่นเพื่อมีเกียรติ ทั้งยังชอบแบ่งพรรคแบ่งพวกแบ่งคณะแบ่งรุ่นแบ่งนิกาย สำนักปู่สวรรค์สอนว่า สังคมโลกในปัจจุบันนี้เป็นสังคมที่ หนึ่ง ไม่ต้องการความบริสุทธิ์ของคน สอง ไม่ต้องการให้คนทำความดี สาม ไม่ต้องการให้ใครเด่นกว่าตน นี่คือสังคมในกลียุคแห่งโลกมนุษย์นี้ เพราะฉะนั้น สำนักปู่สวรรค์มาทำงานตามแนวทางแห่งพระโพธิสัตว์ จึงต้องทนให้เขาด่า สำนักปู่สวรรค์ ไม่มีการแบ่งเชื้อชาติแบ่งพรรคพวก ที่นี่ มีแต่ว่าจะโปรดมนุษย์ทุกรูปทุกนามได้อย่างไร ยิ่ง ยิ่งขยายไปได้มากช่วยมนุษย์ให้เข้าถึงธรรมะได้ยิ่งมากยิ่งดี นั่นคืออุดมการณ์ของฝ่ายธรรมะเช่นสำนักปู่สวรรค์ สำนักปู่สวรรค์ ผดุงความเป็นธรรมของสังคมและประพฤติปฏิบัติเสมอกันต่อทุกคนทุกชั้น เราถือว่าชาติตระกูลฐานะปริญญา เป็นเพียงสิ่งประกอบ ผลงานและคุณความดีต่างหากที่ชี้คุณค่าของคน สิบสี่ สังคมโลกมีข้อแก้ตัวให้ตัวรอด ขี้บ่นและช่างต่อว่า สำนักปู่สวรรค์ สอนให้อดทนและทนอด เมื่อขึ้นชื่อว่าเป็นการบำเพ็ญแล้วก็ย่อมไม่มีการปริปากบ่น ถ้าบ่นหรือคอยแต่อ้างเหตุผลแก้ตัวเพื่อหลบเลี่ยงความจริง ก็ย่อมไม่ใช่การบำเพ็ญ ยิ่งสำนักปู่สวรรค์บำเพ็ญตามข่ายงานของพระโพธิสัตว์ ก็ยิ่งเป็นงานใหญ่ เราจึงไม่มีแม้เวลาที่จะมานั่งพูดแก้ความเข้าใจผิดกับใคร และสำนักนี้ถือว่าเรา ไม่วิพากษ์วิจารณ์ใคร เรามีหน้าที่แต่ทำผลงานออกมาให้คนอื่นนำไปวิพากษ์วิจารณ์ เราถือว่าเราเป็นนักออกแบบ ใครจะลอกแบบไปเราก็ยินดี งานฝ่ายธรรมะจะได้แพร่กระจายกว้างขวางออกไปในหมู่มนุษย์ และข้อสำคัญ ผู้ปฏิบัติธรรมที่ใจถึงธรรมอย่างแท้จริงแล้วเขาจะไม่ว่าคนลับหลัง ผู้ที่เอาแต่โจมตีผู้อื่นลับหลังหรือหลับหูหลับตาวิจารณ์ไป โดยไม่ดูให้ถ่องแท้เสียก่อน พวกนี้อย่าว่าแต่มีธรรมะเลย แม้แต่น้ำใจนักกีฬาก็ยังไม่มี ถ้ามนุษย์ผู้ใดเห็นว่าสำนักปู่สวรรค์ตั้งขึ้นมาเพื่อขจัดอาธรรม และเชื่อว่าโลกอีกโลกหนึ่งมี ก็จงมาทำงานกับสำนักปู่สวรรค์เพื่อร่วมกันพิจารณาว่าทำอย่างไร จึงจะให้มนุษย์รู้จักตน ทำอย่างไรจึงจะให้เหล่ามนุษย์หยุดการฟุ้งในการสะสมวัตถุ